สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่ผม Sale Tang จากมิตซูบิชินั่นเองนะครับวันนี้นะแตงมีแนวทางการตกแต่งมานำเสนอนะครับสำหรับรถรุ่น Pajero Sport นะปี สองพันยี่สิบห้า ครับคันนี้นะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับเป็นรุ่น Prime นะ สองพันยี่สิบห้า ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้จะตกแต่งแนวไหนสไตล์ไหนแตงพาไปดูกันครับผมอ่ะมาเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับด้านหน้าเนี่ยตรงโลโก้คำว่าอักษรคำว่า Pajero Sport เนี่ยครับมีการติดตั้งเพิ่มนะอันนี้ติดเป็นแบบแบบเดียวกับที่ใช้ในรุ่น Elite Edition เลยนะครับเป็นดำเงานะอันนี้แตงเลือกติดเป็นแบบของแท้ให้เลยนะครับตัวกระจังหน้าเนี่ยของเดิมที่เป็นสีเงินก็มีการทำสีพ่นสีใหม่เป็นสีดำนะครับอันนี้ทำสีที่ศูนย์เลยนะครับรับประกันงานสีสองปีนะครับไม่ทำข้างนอกนะอันนี้แตงทำให้แบบนี้เลยพร้อมกับมีตัวครอบไฟหน้านะครับทั้งครอบไฟหน้านะครับเป็นสีดำเงาแบบนี้เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนั่นเองนะครับรวมไปถึงด้านหน้าเนี่ยจะมีการไปติดตั้งชุดแต่งนะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับด้านหน้าเนี่ยเลือกใช้นะครับชุดสเกิร์ตเป็นของ Rider M เนี่ยด้านหน้าจะเลือกมีการเป็นสไตล์สีดำนะครับขีดกับสีแดงนะพร้อมกับสีขาวมุกของตัวรถนะดูสวยงามสปอร์ตลงตัวมากเลยนะครับผมอันนี้สำหรับด้านหน้านะเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างต่อครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับล้อแม็กเนี่ยของเดิมจะเป็นสีเงินนะครับอันนี้ได้ทำการตกแต่งใหม่นะครับพ่นสีนะเป็นล้อเดิมเนี่ยแต่ทำการพ่นสีดำไปนะจะเป็นสีดำแบบเดียวกับที่ใช้ในรุ่น Elite Edition ที่เป็นตัวท็อปเลยนะจากของเดิมสีเงินอันนี้เปลี่ยนเป็นสีดำแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วต่อมานะครับจะเป็นตัวคิ้วนะครับตัวคิ้วคิ้วขอบซุ้มล้อนะครับเป็นสีดำเงานะครับก็เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะใส่คิ้วล้อแบบนี้ไปหล่อๆเลยนะครับรวมไปถึงคันนี้จริงๆอ่ะตัวรถเป็นสีขาวมุกนะครับแต่มีการตกแต่งเพิ่มนะเป็นในส่วนของตัวทำสีนะครับทำสีดำครึ่งคันนะทำสีในส่วนของกระจกมองข้างหลังคาแล้วก็ราวหลังคานะครับทำสีดำทั้งหมดเลยเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นทำเป็นสีขาวตัดสีดำนะครับสวยงามลงตัว two-tone นั่นเองนะครับสีเนี่ยย้ำอีกทีนะครับแตงทำสีที่ศูนย์ของ Mitsubishi เองนะครับไม่ได้ทำอู่นอกนะรับประกันงานสีให้สองปีนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นคิ้วกันศาสตร์ให้ด้วยนะครับสำหรับตัวคิ้วกันศาสตร์เนี่ยจะติดตั้งเป็นของแท้เลยนะถ้าสังเกตของแท้ครับวิธีสังเกตคือจะมีคำว่า Mitsubishi Motor ครับเป็นตัวนูนอยู่ด้านในนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เลือกติดคิ้วกันศาสตร์ของแท้ให้รวมไปถึงเบ้ารองมือครับก็จะมีมาให้ติดตั้งเรียบร้อยอันนี้ก็เป็นเบ้ารองมือของแท้เช่นเดียวกันนะมีคำว่า Mitsubishi Motor นะครับพร้อมมือเปิดทำสีดำนะครับจะได้ match กับตัวเบ้ารองมือนั่นเองนะครับผมรวมไปถึงออปชันอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เพิ่มมาในรุ่น สองพันยี่สิบห้า สำหรับรุ่น Prime นะคือตัว Blind Spot Warning นั่นเองนะครับตัวเตือนมุมอับสายตานะด้านข้างเนี่ยปกติรุ่น สองพันยี่สิบสี่ ยังไม่มี สองพันยี่สิบห้า มีให้แล้วนะตัวเตือนมุมอับสายตาในรุ่น Prime นะครับเวลามีรถมาด้านข้างไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวาครับมันจะมีไฟขึ้นที่กระจกนะเป็นมุมสีส้มนะครับเพื่อเตือนว่ามีรถมานะอย่าเพิ่งออกไปในเลนด้านนั้นนะครับหรือถ้าเกิดเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยมันจะมีเสียงเตือนปิ๊บๆด้วยนะว่าอ่ะมีรถกำลังมาในเลนด้านนั้นนั่นเองอันนี้เป็นออปชันที่หนึ่งนะครับที่เพิ่มมาในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เดี๋ยวแตงพาไปดูภายในต่อครับสำหรับภายในนะครับรุ่น Prime เนี่ยจะเป็นได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับแบบนี้เลยนะถ้าเป็นตัว Elite จะเป็นเบาะสีเบอร์กันดีตอนนี้ Pajero เหลือแค่สองรุ่นย่อยนะครับตัวเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วนะครับสิ่งที่เพิ่มมาอีกหนึ่งจุดในรุ่น สอง พันยี่สิบห้า คือจะมีเป็นตัวดันหลังไฟฟ้าด้วยนะครับ ประโยชน์ของมันคือปรับช่วยดันหลังครับลดอาการเมื่อยล้าเวลาเราต้องเดินทางไกลนั่นเองก็สามารถช่วยได้นะเวลาดันหลังเนี่ยจะได้ไม่เมื่อยมากนะครับตัวนี้มีออปชันที่เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับอีกหนึ่งจุดที่เพิ่มเข้ามาคือตัวเรือนไมล์นั่นเองครับเรือนไมล์เนี่ยจะเป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลแล้วนะครับเป็นจอแสดงผลแบบ แอล ซี ดี นั่นเองนะครับเหมือนรุ่นท็อปเลยจอแบบเข็มไม่มีแล้วนะครับในตัว Pajero Sport นะครับผมแล้วก็ออปชันอื่นๆนะครับของเดิมก็มีครบเลยนะ Cruise Control ก็เป็นแบบ Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับเป็นตัวแบบล็อกความเร็วแบบแปรผันตามความเร็วคันหน้าได้ เราล็อกไว้ที่ ร้อย ครับแต่ถ้าเกิดคันหน้าวิ่ง แปดสิบ รถสามารถลดความเร็วเพื่อจะเหลือ แปดสิบ เพื่อจะวิ่งตามคันหน้าได้เลยนะครับอันนี้ออปชันพวกนี้มีมาครบอยู่แล้ว รวมไปถึง Paddle Shift นะครับตัวปรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับตัวปรับเสียงเครื่องเสียงอะไรทุกอย่างมีมาครบอยู่แล้ว ตรงหน้าจอตรงกลางครับจอเดิมของ Pajero Sport เนี่ยก็เป็นจอที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แล้วเรียบร้อยนะครับผมฟังก์ชันการใช้งานครบครันนะครับในรถราคาแค่เริ่มต้นแค่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังต่อครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับที่มีการตกแต่งเพิ่มนะครับจะเป็นในส่วนของตัวครอบไฟท้ายก็ทำเป็นสีดำเงานะครับดุดันนะ match กันทั้งคันนะครับเพราะรถคันนี้โจทย์คือลูกค้าอยากได้คือทำเป็น two-tone นะขาวตัดดำนั่นเองนะครับรวมไปถึงจะมีตัวครอบฝาท้ายนะครับเป็นคำว่าอักษรคำว่า Pajero Sport นะพร้อมกับมีไฟด้วยนะเวลาเราเหยียบเบรกนะครับก็สวยงามดูลงตัวนะครับแล้วก็จะมีติดตั้งนะครับเป็นตัวคิ้วกันกระแทกกันรอยนะด้านหลังนะครับกรณีสมมุติเวลาเราถือของนะครับมาวางในรถอาจจะเฉี่ยวหรือเบียดกับตรงส่วนนี้นะครับก็ติดตั้งตัวนี้ไปนะครับก็จะได้ไม่เป็นรอยนั่นเองนะครับแล้วก็ด้านหลังครับข้างล่างจะเป็นตัวชุดแต่งสปอร์ตรอบคันของ Rider M นั่นเองนะครับอันนี้ลูกค้า request มาว่าอยากจะได้เป็นแบบท่อคู่นะครับแต่อยากได้เป็นท่อสี่เหลี่ยมทรงใบไม้นะอันนี้ก็เลือกได้ใครอยากได้เป็นท่อกลมก็มีท่อสี่เหลี่ยมใบไม้แบบนี้ก็มีหรือจะเป็นแบบไม่มีท่อเลยก็สามารถ request เลือกกันได้เอาตามที่พี่ๆเพื่อนๆชอบได้เลยนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งจุดออปชันนะครับที่เพิ่มมาในตัว สองพันยี่สิบห้า คือระบบเตือนถอยออกจากช่องจอดหรือ อาร์ ซี ที เอ นั่นเองนะครับเวลาเราเข้าเกียร์ถอยครับเวลาเราจอดรถในซองเนี่ยถ้ามีรถมาด้านหลังแล้วเซ็นเซอร์จับได้ครับจะมีเตือนขึ้นที่หน้าปัดเลยนะว่ากำลังมีรถกำลังมานะระวังนะครับออปชันตัวนี้ครับก็ช่วยในเรื่องของการว่าเวลาจะถอยออกจากช่องจอดนะทำให้ถอยการถอยออกจากช่องจอดเป็นได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนภายในครับอีกหนึ่งจุดนะครับที่เพิ่มมาในรุ่น สองพันยี่สิบห้า นะครับคือตัว Airbag นั่นเองของเดิมอะ Airbag ถุงลมนิรภัยจะมีแค่ สอง จุดนะครับคู่หน้าอันนี้อัปเกรดในรุ่น สองพันยี่สิบห้า แล้วเป็น เจ็ด ใบเทียบเท่ากับตัวท็อป Elite Edition เลยนะครับก็มีทั้งคู่หน้านะครับม่านด้านข้างนะครับตรงมาข้างด้านเบาะแล้วก็หัวเข่าคนขับนะครับรวมทั้งหมดเป็นเจ็ดใบนั่นเองนะครับตัวนี้ครบออปชั่นครบคันเลยครับ Pajero สองพันยี่สิบห้า นะครับเป็นเครื่อง สี่ เอ็น สิบหก นะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะใช้เป็นเกียร์ลูกใหม่นะครับหก speed นั่นเองนะครับประหยัดน้ำมันมากขึ้นอัตราเร่งดีขึ้นนะครับราคาเริ่มต้นรุ่น Prime นะครับเพิ่มออปชั่นแต่ไม่เพิ่มราคาราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้นะครับมีโปรโมชั่นนะดาวเริ่มต้นเพียง หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะครับแต่งแต่งให้แบบนี้เลย หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยทักหาแตงได้เลยนะครับที่ inbox นะครับติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี tanva จุด s ครับ tanva จุด s หรือจะติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ คลิปหน้าแตงจะรีวิวรถรุ่นไหนให้ดูกันอีกคอยฝากติดตามไว้ด้วยครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.